ไปติดตามชมภาพบรรยากาศการประมูลแผ่นป้ายทะเบียนเลขรถสวยครั้งที่ สิบสี่ จังหวัดอุบลราชธานีหมวดอักษรกอไก่สฤษีจำนวน สามร้อยหนึ่ง หมายเลขค่ะ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะคะ มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมประมูลในวันแรกเป็นจำนวนมากค่ะ
สองป้ายสีฟ้าแบบนี้
ที่ห้องทับทิมสยาม สาม โรงแรมสุนีแกรนด์โฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ นายยงยุทธนาคแดง รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก เป็นประธานเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยครั้งที่ สิบสี่ จังหวัดอุบลราชธานี หมวดอักษรกอไก่สฤษีกิจการกำไรดีเกษมศรีทวีคูณ จำนวน สามร้อยหนึ่ง หมายเลข ซึ่งเป็นการเปิดประมูลทะเบียนรถเลขสวยครั้งแรกหลังจากได้หยุดการจัดกิจกรรมเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ทั้งนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีจัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยสำหรับรถนั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด ที่นั่งมาแล้วจำนวน สิบสาม ครั้ง มีรายได้จากการประมูลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทเศษ สำหรับการประมูลครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในหมวดอักษรกอไก่วอแหวน มีรายได้จากการประมูล เก้าล้านแปดหมื่นสี่พันสาม บาทการประมูลในครั้งนี้เป็นการประมูลครั้งที่ สิบสี่ หมวดอักษรกอไก่สฤษีกิจการกำไรดีเกษมศรีทวีคูณ โดยลักษณะแผ่นป้ายทะเบียนเป็นป้ายกราฟิกที่มีสีสันสวยงาม ใช้สัญลักษณ์ที่สื่อความหมาย ความเป็นมาและเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานี กล่าวคือ มีต้นเทียน ผาแต้ม และเสาเฉลียง ซึ่งเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง โดยการจัดประมูลในครั้งนี้มีประชาชนที่สนใจเข้าร่วมประมูลในวันแรกอย่างคึกคัก ภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งการประมูลในครั้งนี้มีผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าจำนวน สองร้อยหนึ่ง ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท
นิดเดียวนะคะยกเลยนะคะบาทค่ะ ยินดีด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคน